สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ศิวิไล Knowledge Center ศูนย์รวมการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด ขั้นตอนการซื้อ voucher ผ่านระบบศิวิไล ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่ระบบสมาชิก โดยกรอกรหัสสมาชิก และรหัสผ่านของท่าน จากนั้นกดปุ่มล็อกอินค่ะ ขั้นตอนที่ สอง กดแถบเมนูด้านบนหน้าจอ เลือกคำว่าซื้อ voucher ระบบจะแสดงหน้าการซื้อ voucher โดยให้ท่านสามารถระบุรหัสสมาชิกที่ท่านต้องการเติม voucher ได้ จากนั้นใส่ยอดที่ต้องการเติมได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สาม กดปุ่มสร้าง คิว อาร์ Code ชำระเงิน ระบบจะแสดงหน้า คิว อาร์ Code ให้ท่านบันทึกหน้าจอเพื่อนำไปชำระผ่านแอปธนาคารค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อท่านชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ยอดการเติม voucher ของท่านจะแสดงบนช่อง ซี วี แอล Voucher ด้านบนระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ ศิวิไล Voucher เติมง่ายเพียงแค่สแกนผ่าน คิว อาร์ Code เงินเข้าระบบทันที โดยไม่ต้องแจ้งโอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ